เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเผยเตรียมวางระบบความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานขึ้นสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวนายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าการวางระบบการดูแลความปลอดภัยของประชาชนเป็นสิ่งจำเป็นเพราะในขณะนี้ปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ได้รับการคลี่คลายไปมากประชาชนมีความเข้าใจและมุ่งที่จะพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญและสงบร่มเย็นเพื่อเดินหน้าทางเศรษฐกิจมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจำนวนมากจึงจำเป็นต้องมีระบบการดูแลความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานมีกล้องวงจรปิดในพื้นที่สาธารณะและอาคารห้างร้านต่างๆตลอดถึงแหล่งท่องเที่ยวที่จะต้องมีทางกล้องวงจรปิดนอกจากนี้จะวางระบบผู้ให้บริการที่เป็นมืออาชีพมากขึ้นเช่นพนักงานขับรถวินมอเตอร์ไซค์ต่างๆต้องได้รับการขึ้นทะเบียนมีการติดบัตรแสดงตัวเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาเกิดความเชื่อมั่นในความปลอดภัยขณะเดียวกันผู้ให้บริการก็จะได้รับการดูแลด้านสวัสดิการต่างๆไปด้วยซึ่งจะเกิดประโยชน์กับจังหวัดยะลาในภาพรวมวินีนาถ จุลกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน